ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้ก็พามาดูเป็นตัว Toyota Hilux Vigo นะคะ รุ่นตัว E ค่ะ รถปี 06.07 นะคะ เครื่อง 2.5 ได้อินเตอร์นะคะ รถสภาพสวยเดิมรอบคันเลยนะคะ ได้เดิมแต่ก็จะมีร่องรอยบ้างที่ไม่น่าเกลียดนะคะ ดูสภาพด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ คันนี้ไฟหน้าเนี่ยใส่กิ้งเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ก็ซื้อเพิ่มใส่เองได้นะคะ กระจังหน้าสวยค่ะ สภาพดี ฝากระโปรงก็สภาพดีนะคะ ก็จะมีร่องรอยสะกิดเล็กน้อยนะคะ ตรงจุดนี้นะคะ มีร่องรอยสีถลอกนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็กระจกค่ะ ไม่มีแตกร้าวนะคะ แล้วก็ มีรอยตรงนี้นิดนึงนะคะ ส่วนภาษีนะคะ 5 มกราคม 69 เลย ยาวๆเลยนะคะ ส่วนสภาพสีรอบคันนะคะ อันนี้ได้สีเดิมนะคะ ก็เดี๋ยวดูร่องรอยตรงนี้ก็จะมีสะกิดมา ตรงนี้ นะคะ แล้วก็ตรงนี้ อันนี้แทบมองไม่เห็นนะคะ ก็รอยไม่ใหญ่มากนะคะ ส่วนแม็กเนี่ยก็จะได้เป็นแม็กเดิมของ Toyota เลยนะคะ ไปดูกันต่อ ส่วนสภาพแชสซีนะคะ แน่นอนค่ะ ไม่มีผุนะคะ แชสซีสวย ดอกยางยังได้อยู่นะคะ ดูสภาพด้านหลังกันบ้างนะคะ กันชนยังอยู่ครบนะคะ สติกเกอร์โอเค ก็มีร่องรอยเนี่ยนะคะรักยิ้มเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นจุดเป็นจุดไปนะคะ ส่วนด้านล่างก็มีอะไหล่ให้พร้อมนะคะ 1 เส้นแหนบเดิมนะคะ ท่อเดิมเลย แม็กไลเนอร์ใหม่นะคะ เนี่ยนะคะ ดูเลยสภาพใหม่มาก ด้านข้างไม่มีเจาะรูนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ก็เดิมๆนะคะ น็อตเดิมไม่ขยับนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้ มีรอยลักยิ้มเหมือนกันนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่ว่าก็แทบมองไม่เห็นนะคะ ต้องมองใกล้ๆหน่อย ประมาณนี้นะคะ แชสซีฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวดูด้านในนะคะ ด้านในแผงประตูสภาพดีเลยค่ะ สีเบจนะคะ เบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าเดิมๆนะคะ สภาพก็คือสะอาด แล้วก็ไม่มีฉีกขาดนะคะ นี่ คอนโซลได้เดิมนะคะ สวยเดิมแผงแอร์อยู่ครบ เครื่องเล่นเดิมนะคะ ไม่มีส่วนไหนหลุด แผงแอร์นะคะ แอร์เย็นฉ่ำค่ะ เกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุก ช่องเก็บของที่ล็อกไม่มีหลุดนะคะ ใส่ได้เหมือนเดิม อันนี้คือสภาพเพดานด้านบน มีรอยเจิมนะคะ เล็กๆน้อยๆไปนะคะ ปกติ สภาพไฟเฟย อันนี้ใช้งานได้ปกตินะคะ นะ เปิดติดปกตินะคะ ส่วนสภาพด้านหลังก็ยังเป็นของเดิมๆที่เขาให้มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักพิงหรือว่าตัวเบาะรองนะคะ ตัวรองพื้นเขาก็เหมือนจะซื้อมาใส่ใหม่ค่ะ ก็คือสภาพดีนะคะ เดี๋ยวดูเลขไมล์กันหน่อย อันนี้พวงกุญแจ ทั้งสำรองอะไรเอ่ยนะคะ อยู่ครบเลยหลายดอก เลขไมล์หลักหมื่นนะคะ ถ้าถามว่าไมล์แท้ไหม อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ รถมาสภาพนี้เลยก็ดูตามสภาพรถเอานะคะ เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันค่ะ โอเค เปิดแอร์ ตอนขับมาไปรับรถมานะคะ แอร์เย็นฉ่ำไม่มีปัญหานะคะ ตลอดทาง ระบบเครื่องเสียง นี่ก็ฟังวิทยุได้นะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ใส่เทป มีเทปมาให้ด้วยอันหนึ่ง เนี่ยนะคะ มีช่อง DC Outlet อันนี้คือถ้าอยากชาร์จแบตได้นะคะ ระบบกระจกไฟฟ้า สองฝั่งนะคะ ขึ้นลงปกติค่ะ ไม่มีอืดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันค่ะ ห้องเครื่องกันเลยนะคะ สภาพดีนะคะ ห้องเครื่องแห้งไม่มีเยิ้มค่ะ แล้วเครื่องก็นิ่งเงียบดีนะคะ ซอกหลืบสวยๆเลยนะคะน็อตฝากระโปรงเดิมค่ะ ไม่ขยับ อันนี้แผ่นเพจนะคะ อันนี้โดนรอยขูดหน่อยนะคะ คานหน้าเดิมๆนะคะ ตอก L สติ๊กเกอร์วงกลมนะคะ คมกริบเลยเลขหน้าคานยังอยู่ครบนะคะ ตอก R ค่ะ เครื่องโตโยต้านะคะ ไม่มีควันไม่มีไอนะคะ น้ำด้านล่างน้ำแอร์นะคะต้องถอดแอร์ด้วย โอเคนะคะสำหรับคันนี้เปิดราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะคะ ได้ทั้งสดและผ่อนสดราคาต่อรองได้อีกนะคะ สนใจมาดูรถก่อนได้ค่ะ อยู่ที่วิเชียรรถดีบุรีรัมย์ค่ะ สำหรับคันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ